วันนี้ออกเดินสายหน่อยเพราะว่า อากาศเย็น แล้วก็ลมแรงมากด้วย เดี๋ยวขากลับเดินต้านลมยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บนเขาดูเหมือนว่าจะสโนว์ตกนะ แต่ก็ไม่แน่ใจแฮะ เย็นจะเยือกค่ะ เดี๋ยวพาเดินต่อไปเรื่อยๆ มองวิวทั่วๆไป เช้านี้ฉาไปตีกอล์ฟ กำลัง ฝึกฝนหนักเพราะว่า จะเป็นตัวแทนไปแข่ง อะไรของหมู่บ้านก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ตีอยู่ตรงนี้ อ่ะส่องให้ดูใกล้ๆหน่อย หนุ่มๆมีความสุขกันมาก โอเคเดินต่อเดี๋ยวเดินไม่จบ ลงไหม <laughs> เดินต่อ <laughs> ตอนนี้ขาเดินกลับนะ ปรากฏว่าไม่มีลมเลย แต่ว่าบนเขาก็ดู รู้สึกเหมือนกับ จะเป็นหิมะหรือฝนน่ะ รู้สึกตกหนักเลยนะ แถมยังมีลุงกินน้ำให้ดูอีก สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ โอกิโดกิเกือบถึงบ้านแล้ว นี่แหละค่ะ บรรยากาศของหมู่บ้านไทรพาม ในช่วง ฤดูต้องบอกว่า หนาวไหมก็ยังไม่เรียกว่าหน้าหนาวเนาะ เห็นไหมนั่นตอนรถเดินไปนู่นน่ะทางเข้าบ้านแปนตรงนู้นอ๋อไม่ใช่แฮะ นึกว่าจะเลี้ยวเข้าซอยปรากฏว่าเลี้ยวออกถนน โอเคค่ะ ตอนนี้แน่นอน ถึงทางเลี้ยวเข้าบ้าน ไม่มีแดด สวยนะ อากาศกำลังดีค่ะ ถ้าไม่ใส่เสื้อหนาวตอนนี้นะ เพราะว่าเดินไปเดินมาก็ร้อนแล้วค่ะ ออกมาใหม่ๆก็หนาว โอเค ไม่ได้เจอกันนานเนอะ มาเจออีกทีหนึ่งก็แต่งตัวเป็นทอมบอยเลย เหมือนไหม โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย